ชีวิตของกสิกรนั้น
ความเป็นอยู่แสนง่ายสบายนัก
สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเราได้พูดกันถึงเรื่องของ โปรแกรมการจัดการข้อมูลในส่วนของเมนู Data Menu Bar นะครับ ในคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับไฟล์ วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของ Menu Bar เช่นเดียวกัน แต่เป็นคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับคำว่า Edit นะครับ Edit ก็หมายความว่าเป็นการแก้ไขปรับปรุง ข้อมูลที่มีอยู่ในตารางนะครับ อันแรกที่สุดก็คือ cut นะครับ cut ก็แปลว่าตัดนะครับ ความหมายของคำว่า cut เนี่ยนะครับ มันมีอยู่2อย่างก็คือการลบออกไปจากหน้าจอแล้วก็ให้จำ ข้อมูลนั้นไว้ในหน่วยความจำคลิปบอร์ด พร้อมที่จะกลับมา paste หรือมาวางได้อีกครั้งหนึ่งที่ไหนก็ได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมจะเปิดไฟล์สักไฟล์หนึ่งขึ้นมาก่อนข้าวนี่ก็แล้วกันนะครับ ผมต้องการจะ cut ตรงนี้นะครับโอ้ยเดี๋ยวโทษ ก็เอา เมาส์มาทำพื้นที่ครอบพื้นที่ที่เราจะ cut นะครับเสร็จแล้วเราก็คลิก cut เห็นไหมครับข้อมูลนี้จะหายไปแต่มันไม่หายไปไหน จริงๆแล้วมันยังถูกเก็บไว้ในความจำเราสามารถจะมาวางณตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งก็ได้นะครับเช่นวางที่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่คอลัมน์ M row ที่เท่าไหร่เอ่ย row ที่14นะครับแล้วเราก็กด paste อันนี้เป็น เราจะใช้ คำสั่ง paste ที่ Menu Bar Edit Paste Auto นี่ก็ได้นะครับมันก็จะมานะครับ อันนี้ก็เป็นคำสั่ง cut ซึ่งจะมีคล้ายๆกับใน โปรแกรมทั่วๆไป แต่จะแตกต่างกันนิดนึงก็คือถ้าเราไป Copy อะไรทับเข้าไปในคลิปบอร์ด มันจะถูกลบไปเลยโดยถาวรนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรา cut แล้วเราต้องรีบไป paste ณที่ใดที่หนึ่ง อันที่2นะครับ ก็คือคำสั่ง Copy คำสั่ง Copy นี่ก็คล้ายกับ Cut เหมือนกัน นะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ลบออกไปจากหน้าจอ มันจะเก็บข้อมูลที่เรา ทำเครื่องหมาย mark เอาไว้เนี่ยนะครับ เก็บไว้ในหน่วยความจำ เฉยๆ แล้วเราก็พร้อมที่จะนำมาวางหรือ paste ณตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นในกรณีอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้คำสั่ง cut ในการเคลียร์ข้อมูลจากหน้าจอเฉยๆก็ได้ นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการจะไป paste ที่ใดก็ตาม อันต่อมานะครับคำสั่ง paste auto คำสั่ง paste auto เนี่ยมันมีความหมายให้เราเลือกอยู่ หลายอย่างด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่าในคำสั่ง paste เนี่ย บางครั้งข้อมูลที่เราจะนำมา paste เนี่ยมันอยู่ใน รูปแบบที่แตกต่างจากกัน นะครับ เช่นมาจากโปรแกรมอื่น นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็อาจจะจำเป็นต้องใช้ข้อมูลใช้เทคนิคบางอย่างในการ paste ข้อมูลมาหาเรา ยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นข้อมูลที่อยู่ใน Excel นะครับ ผมจะอันนี้เป็นตารางของโปรแกรม Excel นะครับ ผมมีข้อมูลบางอย่างอยู่ในตาราง Excel ผมก็ยังแนะนำให้ท่านนักวิจัยนักวิเคราะห์สถิติทั้งหลายใช้ Excel นะครับ เขา มีความสามารถในการจัดเก็บข้อมูลที่ดี ผมก็จะ Copy นะครับ Edit Copy เสร็จแล้วผมก็เอามาสามารถนำมาวาง อยู่ในโปรแกรม สิริชัยได้เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เนื่องจาก Paste Auto นะครับ มันก็จะเอามาจากหลาย ๆ ที่ อย่างที่เราอาจจะคิดไม่ถึงนะครับ เช่น บางครั้งเราอาจจะเป็นต้องเอา ไฟล์ที่มาจากโปรแกรมบางโปรแกรมยกตัวอย่างเช่นใน Adobe Premiere ใน Adobe Acrobat Reader นะครับเอกสาร PDF ไฟล์นะครับ ผมจะดูสักนิดหนึ่งนะครับ อยู่ที่ไหนเอ่ย นะครับ สักอันหนึ่ง ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ บางครั้งข้อมูลที่เราจะนำมาเข้าตารางของเราอาจจะมาจาก หลากหลายวิธีการ ผมอาจจะ Copy ข้อมูลเหล่านี้ มานะครับ แล้วก็มาวางในโปรแกรมสิริชัย เพื่อเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งก็อีกสุดแท้แต่เราจะพิจารณานะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ข้อมูลมาวางอยู่ในตำแหน่งนี้ นะครับ เสร็จแล้วมันอาจจะยังไม่ถูก format ที่จะใช้ในการวิเคราะห์ใดๆ แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขไปอีกที อย่างน้อยเราก็ไม่ต้อง Copy ไม่ต้องมาพิมพ์ใหม่ เพื่อที่จะลดเวลาในการพิมพ์ลงไปนะครับ ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งในกรณีที่เรามีข้อมูลอยู่ใน Media Notepad นะครับ เป็นข้อมูลพิมพ์ธรรมดานี่แหละครับ เราอาจจะ Copy แล้วก็มาวางได้เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ แทนที่จะ ข้อมูลจะถูกแยกลงในแต่ละช่อง นะครับ ไม่ได้อยู่ในบรรทัดเดียวกันหรือในเซลล์เดียวกันทั้งหมด อันนี้ก็เป็นเรื่องทำไมเราถึงจะต้องมีคำว่า paste auto เพราะว่าในคำสั่ง paste จะมี หลากหลายรูปแบบนะครับ ค่อยดู ที่ command button ตัวนี้นะครับเขาจะมีคำว่า paste auto อยู่ในรูปสุนัขสีเหลือง ถ้าเราคลิกลงไปก็จะเป็นสุนัขสีเขียว คราวนี้เขาจะบอกว่า paste normal paste normal หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าข้อมูลแต่ละอันเนี่ยจะถูกแทรกไว้ด้วยรหัส character หมายเลข 9 หรือแท็บนะครับ ถ้าเช่นเราก็ copy มาจากใน Excel มันจะถูกแต่ละตัวเนี่ย 166เนี่ยจะถูกแยกกันโดยรหัส หมายเลข 9 นะครับ จะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราคลิกอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นรหัสที่ 32 นะครับ ถ้าเราคลิกอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นรหัสที่ 44 เพราะฉะนั้น ที่เขานิยมใช้กันก็จะมี 3-4 อย่างนี้แหละครับ คำว่า auto ก็คือไม่ว่าจะมารูปแบบไหนเราก็แก้ไขได้ ยกเว้นในกรณีที่ ข้อมูลของเราเนี่ย มัน มีรหัสที่ไม่ชัดเจน มีทั้งคอมมาบ้าง มีทั้ง space bar บ้าง character 9 บ้างนะครับ บางทีก็ทำให้สับสนได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจึงมี โอเคครับ เกิดอะไรข้อบกพร่องเล็กน้อยนะครับ เราไปดู นอกจาก paste นะครับ แล้วเราก็มี convert row to column convert row to column นี่หมายความว่ายังไงครับ ในกรณีที่บางครั้งเราจำเป็นต้องวิเคราะห์อะไรที่ต้องใส่ข้อมูลที่ มีรูปแบบผิดแผกไปนะครับ เราก็อาจจะเป็นต้องมีตัวช่วยในการที่เราไม่ต้องมาพิมพ์ใหม่ ยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ เอาตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ มี row คอลัมน์นี้ก็เป็นชื่ออย่างเดียว มีตัวเลขตัวเลขตัวเลขนี่นะครับ ถ้าเราใช้คำสั่ง convert row to column มันจะกลับข้างให้เรา ใช่ไหมครับ คอลัมน์อันนี้ก็จะเริ่มต้นด้วยตัวอักษรก่อนแล้วก็จะเป็นตัวเลข เห็นไหมครับ อันนี้ก็เราเรียกว่า convert row to column อันต่อไปครับ trim data trim data นี่ใช้ในกรณีที่ข้อมูลนั้น มี character บางอย่าง ที่ทำให้ดูแล้วอาจจะ ผิดปกติไปนะครับ ก็สามารถจะลบข้อมูลไอ้ตัว space bar เหล่านั้นลงได้ นะครับ Delete delete นี่จะมี delete row delete column delete แปลว่าลบออกนะครับ เช่นเราต้องการจะลบคอลัมน์บางคอลัมน์ออก หรือลบ row บาง row ออกเอายกตัวอย่างเช่นนี้ครับ ว่าผมต้องการจะลบคอลัมน์ G นะครับ ผมก็ edit delete column เห็นไหมครับ ข้อมูลจะถูกขยับลงมาแทนที่คอลัมน์ G ทั้งหมด คอลัมน์ G ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าตัวข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์ H I J นี่ก็จะขยับมาแทนคอลัมน์ G นะครับ หรือเราต้องการจะลบคอลัมน์แถวที่ 5 เราก็ edit delete row เห็นไหมครับ แถวที่ 5 ก็จะหายไปข้อมูลในแถวถัดไปก็จะมาแทนที่ นะครับ Data นี่ เป็นการให้ข้อมูลบางอย่างลงในตารางเกี่ยวข้องกับตารางอันนี้นะครับ เช่นเราอาจจะพิมพ์ข้อความบางอย่าง เช่นที่มาของข้อมูลเอาไปข้อวิเคราะห์อะไรนะครับ เราก็จะใส่ในนี้ได้นะครับ ผมจะพูดในนี้อีกทีตอนเรื่องของ Group Analysis นะครับ ถ้าเราคลิกโอเคนี่ก็โอเคไป ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่เกี่ยวพันอะไรกันมากนะครับ เอาไว้เตือนความจำเฉยๆ Clear Clear หมายถึงว่าเราจะมีคำสั่งให้เคลียร์อยู่ 3 แบบ Clear all ก็คือเคลียร์ทุกอย่างเลย นะครับ Clear Select เอาเฉพาะบางจุดที่เรา select ไว้แล้วก็ clear นะฮะแล้วก็ Clear Data บอกก็คล้ายๆกับ Clear Select นั่นแหละครับ อย่างเช่นถ้า clear เอา Clear Select ถ้า Clear all เดี๋ยวจะหายไปหมด เอา Clear Select ก่อนนะครับ ผมจะลบ ข้อมูลอยู่ตรงนี้ดูนะครับ Clear Select เห็นไหมครับ มันก็คล้ายๆกับเราคัดนั่นแหละครับ นะครับ แต่มันไม่จำไว้นะครับ เรามาที่ compress row นะครับ คราวที่แล้วเรามาที่ clear แล้ว edit compress row เนี่ยหมายถึงเราต้องการจะควบรวมข้อมูลที่อยู่ใน แต่ละเซลล์ในแถวเดียวกันให้มันอยู่ในเซลล์เดียวกันนะครับ ที่ทำคำสั่งนี้ไว้เนี่ยเพื่อว่าบางครั้งเรามีความจำเป็นที่จะต้อง Copy เพื่อจะนำไปพิมพ์ข้อความหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ จะได้ไม่ต้องมา ยุ่งยากในการที่จะแยกข้อมูลออกจากกัน เพราะว่ามิฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรา Copy อย่างเช่นเรา Copy ลักษณะอย่างนี้ไว้ แล้วไป paste ในที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีเขาเรียกสัญลักษณ์คั่นอยู่นะครับ วิธีนี้เราก็บางคนก็ไม่คุ้นเคยนะครับ เราก็จะรวบรวมเอามาไว้อยู่ใน เซลล์เดียวกัน ในแต่ละ row ซะก่อนนะครับ เพื่อที่จะนำไปพิมพ์ข้อความต่อได้ เห็นไหมครับ พอผม คลิกตรงนี้เนี่ย ทุกตัวก็จะมาอยู่ใน เซลล์เดียวกันของด้านซ้ายมือทั้งหมดนะครับ อันนี้เราเรียกว่า compress row นะครับ จากนี้เราก็จะ copy แล้วก็ไปวางบน โปรแกรมอื่นได้ ถ้าเราจำเป็นต้องใช้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะพูดถึงคำสั่ง edit two way edit two way นี่ตอนนี้จะยังไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ในกรณีที่ เราต้องการจะทำเรื่องของ two factor analysis นะครับ เราจะไปพูดในช่วงนั้นด้วย เดี๋ยวจะสับสน ในส่วนของคำสั่ง ถัดไปนะครับ คือคำสั่ง sort นะครับ sort นี่ก็คือการจัดเรียงข้อมูลนะครับ ให้ เช่นให้เรียงจากมากมาหาน้อยน้อยมาหามากนะครับ เราอาจจะมีการจัดเรียงใน2รูปแบบใหญ่ๆด้วยกันนะครับ เอาแบบแรกซะก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องมีข้อมูลซะก่อนผมจะโหลดข้อมูลขึ้นมาก่อนนะครับ เอาข้าวนี่ก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นจะต้องคลิก ต้องทำให้ข้อมูลเนี่ยชื่อรหัสที่จะเรียกนี่จะต้องอยู่ข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้คำสั่ง convert row to column ซะก่อนเห็นไหมครับ เราจะใช้คอลัมน์ บนเป็นตัวกำหนดว่าเราจะ ซอสข้อมูลภายในอย่างไรนะครับ เราต่อมาเราก็ edit sort by column เห็นไหมครับมีคำว่าข้าวเห็นไหมครับ พอผมคลิกโอเค นะครับอันนี้ก็จะถูกเรียงจากน้อยไปหามาก เราดูอีกทีนะครับ ถ้ากำหนด descending order โอเคจะเรียงจากมากมาหาน้อยและตัวอื่นก็จะตามนะครับตามคอลัมน์ของข้าวนี้ไปด้วยนะครับ หรือเราจะลองดูจาก คอลัมน์ของข้าวโพดก็ได้นะครับข้าวโพดอีกอันหนึ่ง sort by column ข้าวโพดนะครับ ผมจะเรียงจาก มากมาหาน้อยของคอลัมน์นี้นะครับ เอามาเรียงจากมากมาหาน้อยอยู่แล้วเปลี่ยนจากน้อยไปหามากนะครับ คลิกโอเคนะครับก็จะเรียงสลับกัน ไอ้คอลัมน์อื่นก็จะตามไปด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูถึงการ sort by block นะครับผมจะกระโหลดข้อมูลขึ้นมาก่อน เห็นข้อมูลนี้ไหมครับ ข้อมูลนะยิ่งเรามีข้อมูลมากเท่าไหร่นะครับ การเรียงจัดเรียงนี่จะช่วยประโยชน์ในการที่เราจะศึกษา เรื่องต่างๆภายในข้อมูลเหล่านั้นข้อมูลนี้อาจจะเป็นอายุของคนความสูงของต้นไม้หรืออะไรก็สุดแท้แต่นะครับ ในกรณีนี้เรามีข้อมูลมาจำนวนหนึ่งเราต้องการจะจัดเรียงมาสินะครับ เราก็เอาเมาส์คลิกพื้นที่ให้โดยรอบข้อมูลแล้วก็มา sort by block เห็นไหมครับ By block นี่มันก็จะถามเราว่าเราจะเรียงนี่ข้อมูลซึ่งเป็น number นะครับ จะเรียงเป็น text ก็ได้นะครับแต่มันจะเรียงคนละรูปแบบกัน เรียงจากมากมาหาน้อย น้อยมาหามาก เรียงจากแนวขวางหรือแนวตั้งนะครับเอาลองดูก่อนสินะครับ อันนี้เรียงจากน้อยไปหามากตามแนวตั้งนะครับ horizontal แนวขวางก็คือ 39 42 43 เรียงมาตามนี้ จากทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเรียงแล้วก็จะรู้ว่า ตัวเลขมากที่สุดคือ 96 นะครับ น้อยที่สุดคือ 32 นะครับหรือเรียงตามแนวตั้งแล้วก็คลิกมาที่ตรงนี้นะครับ เราสังเกตดูเมื่อคลิกโอเค เห็นไหมครับ 32 39 42 นี่จะไล่มาตามแนวตั้งแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆ นี่คือการจัดเรียง หรือเรียงย้อนกลับก็ได้นะครับ จากน้อยมากมาหาน้อย ก็คลิกโอเคก็จะเรียงจากมากมาหาน้อยนะครับ อันนี้ก็จะช่วยเราได้มากเวลาที่จะศึกษา ความเป็นไปของข้อมูลของเรานะครับ ทีนี้มาดูคำสั่ง <coughs> ถัดมาคือคำสั่ง sir to sr2 format แต่ผมจะขอลบ ข้อมูลชุดนี้ไปก่อนนะครับ ก็คลิกไฟล์แล้ว close sir คืออะไรครับ sir คือข้อมูลเดิมที่เคยใช้สมัยที่โปรแกรมนี้ยังเป็น DOS อยู่ ในการวิเคราะห์เนี่ยสมัยนั้นเนี่ยจะต้องใส่ข้อมูลทีละชุด แล้วก็เซฟไฟล์นามสกุล sir นะครับ ผมจะโหลดมาให้ดูตัวอย่างสักอันหนึ่ง นี่คือตัวอย่างนะครับ ถ้าเรามีข้อมูลอยู่ที่เป็นประกอบด้วยการทดลองขนาด6 treatment มี 5 replication เราก็จะใส่อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะนำข้อมูลนี้ไปวิเคราะห์ analysis of variance แต่มันเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลชุดเดียวนะครับ ถ้าเราต้องการจะวิเคราะห์ในรูปแบบใหม่ ซึ่งมีข้อมูลได้หลาย ๆ ชุด เราก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบนะครับ ผมก็จะคลิกที่ เอาใหม่นะครับ เอาละครอบพื้นที่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ edit sir เห็นไหมครับ ข้อมูลจะถูกแบ่งจัดเรียงใหม่ ข้อมูลชุดที่ 1 ก็ประกอบด้วยชื่อ จำนวนผล ตัวเลข number ของข้อมูลนะครับ แล้วก็ replication ไล่ไปจนจบ ข้อมูลชุดนี้เราเรียกว่า character เราจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ เช่นผลผลิตข้าวผลความสูงข้าวโพดและความสูงข้าวก็สุดแท้แต่นะครับ เมื่อเราเรียงอย่างนี้เราจะสามารถวิเคราะห์จากตาราง ชีตเดียวเนี่ยได้หลาย character และหาความสัมพันธ์ระหว่าง character ได้นะครับ คำสั่งในกลุ่มของ Edit ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมคิดว่าสรุปได้อย่างรวบรัด แล้วนะครับ ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ และสุดท้ายนี้เราก็จะนำเสนอด้วยเพลง รำวงกสิกรไทย ซึ่งเป็นเพลงที่น่าสนใจนะครับ เป็นเพลงที่เกี่ยวกับชีวิตของเกษตรกร แต่งขึ้นมาหลายสิบปีแล้วนะครับนำเสนอโดยวงดนตรีของกรมประชาสัมพันธ์หรือวงสุนทราภรณ์นะครับ ขอขอบคุณครับ และขอเชิญฟังได้แล้วครับ
อันชีวิตของกสิกรนั้น
ความเป็นอยู่แสนง่ายสบายนัก
กสิกรรมจึงประจักษ์เป็นหลักมั่น
อันชีวิตของกสิกรนั้น
ความเป็นอยู่แสนง่ายสบายนะ
กสิกรรมจึงประจักษ์เป็นหลักมั่น